สวัสดีครับมาดูผลหุ้นรอบบ่ายนะครับของวันพฤหัสนะครับ 15 กรกฎาคมหุ้นรอบบ่ายจะเป็นชุดของ 2 ตัวล่างนะครับของนิเคบ่ายจีนบ่ายฮั่งบ่ายนะครับก่อนอื่นต้องแจ้งกันว่าใน YouTube กับ Facebook ผมจะลงแบ่งปันเฉลี่ยกันไปวันจันทร์กับอังคารเป็นหลักนะครับ ส่วนท่านที่อยากจะตามทุกวันในไลน์กลุ่มก็ในไลน์กลุ่มก็ปีละ600 บาทตามมาได้ทั้งปีนะครับ เลขวันพฤหัสเป็นเลข 48 นะครับคำว่ารูดที่ลง 24 ตัวคือ 48 บวก 24 ได้ 72 นะครับ 48 ลบ 24 ได้ 24 นะครับ คือกดตั้งแต่ 4 2 4 2 5 2 6 ไล่ไปถึง 47 48 49 50 ไล่ไปถึง 70 71 72 นะครับ ครบๆคือ 4 49 ตัวนะครับ เลข 48 นะครับ ครบๆคือ 4 49 ตัวนะครับ ก็ถูกตั้งแต่ นิเคบ่าย 2 ล่าง 40 นะครับ ก็ถูกตั้งแต่นิเคไปแล้วนะครับ ก็มันมี 3 รอบนิเคถูกคือแนะนำว่าหยุดปลอดภัยที่สุดนะครับนิเคไม่ถูกเบิ้ลทบไปที่จีนทบต่อไปที่ห้างนะครับ โอเคนะผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ